จริงๆ
ไม่ตั้งใจ
โอเคโอเคจิ๋วเดี๋ยวไว้คุยกัน
ไม่ตั้งใจเหรอเนี่ยท่าเนี้ย
โอเคค่ะ take care ครับ
ด้านระยะไกล
ครับ
อ๋อเหรอ
สวัสดีค่ะแล้วเมื่อกี้
ดีค่ะแล้วเหรอ เดี๋ยวคุยกันพี่จิ๋วนี่ขึ้นมาข้างบนเนี่ย viewpoint
ตรงนั้นน่านั่งเนาะ อาบแดดอะเหมาะมากเลย
จ้าเนี่ยกำลังจะลงแล้วพี่
ตรง
beach bag นะคะ ไม่มันส่งมานะ อ๋อเรื่องงานเหรอ โอเค
รู้สึกคุ้มค่าไหม10 บาท
อยู่ตรงนู้นก็ได้นะ
เมย์คุ้มค่าไหม10 บาท
สวยดีถ้าพี่ไม่
โอเค
10 บาท
อยู่ข้างล่างถูก10
เฮ้ยฉันยังไม่
10บาท
บาท
ได้ถ่ายรูปเดี่ยวเลย
คุ้มค่านะ
ไป เอามุมนั้นปะ
โอ้รู้สึกไปคุ้มค่าขึ้นมาทันทีเลย
คุณเดือนยืนตรงนี้ จะได้ถ่ายให้
นี่เดี๋ยวลงอยู่ข้างล่างนี้ถ่ายข้างล่างกันหน่อยนิดนึง
อยู่ในซอกหินใหญ่
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะ
สวยด้วย
เป็น จุดชมวิวต้องถ่ายกับหินตานะคะ
หนึ่งสองสาม
พลาดไม่ได้กับหินตา
one one two three โอเค เดี๋ยวได้โชว์
ถ่ายให้ไหมถ่ายให้ไหมสองคนไปยืนตรงนั้นแล้ว
ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยฉันกลัว
ไม่เอาไม่เอาอย่ามาเลย
รองเท้าแตะไม่ safe
เออเธอแบบ ยิ่ง
ซูมหินตา
เอาตรงนี้เอาตรงนี้คุณเกียร์
เดี๋ยว
ถ่ายหินตาแป๊บนึงนะถ่ายหินตาแชะ
ตรงนี้โอเค เท้าไม่ safe ไม่กล้า
นะคะหนึ่งสองแชะ อีกทีนะคะมุมนี้ดีกว่า หนึ่งสองแชะ ยังไม่ติดหินตาเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนขยายหนึ่งสอง
อ้าว
โอ้
จบ อ่ะ
หนึ่งสองแชะ
<laughs>
นางแหกให้ด้วย
ระวังนะ ได้เดินได้
แค่เห็นหินตาก็คุ้มแล้ว
เมย์เดินได้แต่เมย์ไปกล้าไปตรงนั้นเพราะกลัวมันจะลื่นน้อง
มันต้องใส่ผ้าใบ
ใช่มันไม่ขับฟัง
ดิฉันไม่มีรองเท้าแตะนะดิฉันก็เลยได้ใส่รองเท้าผ้าใบ
ก็เดินมาข้างหลังกะละแมแล้วก็ขึ้นมาจุดชมวิว ไม่คนไม่ค่อยรู้เนาะ ส่วนใหญ่คนจะลงไปหาหินตาหินยายโดยตรงเลย
ฉันขึ้นไปตรงนั้นเพราะว่ามันร้อนฉันขึ้นมาเห็นคน
ฉันเห็นหินตาระยะไกล
ติดไปข้างในก่อน จะบอกว่า